อ๋อมตัดสินใจลงมาทำงานการเมืองเพื่อตอบแทนบุญคุณพี่น้องประชาชนค่ะ เข้ามาเพื่อที่จะแก้ ในแบบโครงสร้างเข้ามาเพื่อที่จะแก้นโยบายแก้ไขในภาพใหญ่ และแก้ไขแบบยั่งยืน ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ แล้วทำไมต้องเป็นเพื่อไทยคำถามนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลายคนอาจจะเห็นอ๋อมในการ call out ต่างๆนานาอย่างที่อ๋อมบอกไปแล้ว อ๋อมแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนเรื่องอะไรคะเรื่องประชาธิปไตยค่ะ อ๋อมเลือกอยู่ฝั่งประชาธิปไตยมาก่อนอันดับหนึ่ง การทำงานการเมือง อ๋อมเชื่อว่า มันจะต้องเข้าถึงปัญหาค่ะ การเข้าถึงปัญหามันจะต้องยึดโยงตัวเรากับประชาชนใช่ไหมคะ และนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทย มีอย่างชัดเจน ความชัดเจนอันนี้นะคะคือทำให้อ๋อมรู้สึกว่าอ๋อมอุ่นใจและเป็นองค์กรการเมืองที่ เข้าถึงประชาชนค่ะ ตั้งแต่ พรรคเพื่อไทยไม่ได้ชื่อเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคไทยรักไทยอ๋อมก็เห็นผลงานมาตลอดเวลานะคะพรรคเพื่อไทยสามารถที่จะ ตอบโจทย์นโยบายในการหาเสียงได้ทุกครั้งและเป็นพรรคเดียวที่ คิดนโยบายและทำได้จริง อ๋อม ถึงมั่นใจ และอีกอย่างหนึ่ง ที่อุ่นใจมากๆที่ตัดสินใจมาอยู่ที่เพื่อไทยนั่นก็คืออ๋อมมีเพื่อนสนิทค่ะ เพื่อนสนิทของอ๋อมนะคะไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ ค่ะสสเอกนะคะพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศค่ะก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็ คอยแบบว่าพูดคุยปัญหาต่างๆมาตลอดเวลาและที่สำคัญคือได้ลงพื้นที่กับสสเอกนะคะอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือมีผู้ใหญ่ที่อ๋อมเคารพรักอยู่ในพรรคเพื่อไทยนะคะนั่นก็คือพี่วิชาญมีนชัยอนันต์นะคะไม่ทราบอยู่ตรงไหนแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่วิชาญด้วยนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งคนสำคัญนะคะก็พี่แจ๋นนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่แจ๋นที่เอ็นดูนะคะก็คือผู้ใหญ่หลากหลายท่านในพรรคนะคะอ๋อมรู้สึกว่าเวลาอ๋อมเข้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาต่างๆเนี่ยคือจะได้รับความรู้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องปากท้องปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของประชาชนปัญหาเศรษฐกิจอะไรต่างๆคือได้รับความรู้กลับไปเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้ก็เลยตัดสินใจว่ามาอยู่พรรคเพื่อไทยแต่ทำไมรู้ไหม มันมีเรื่องแปลก แปลกยังไงรู้ไหมคะ แปลก การเลือกตั้งที่ผ่านมา งงไหมว่าพรรคเพื่อไทยได้คะแนนอันดับหนึ่งอะแต่ไม่ได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาล เอาว่ามันแปลกแล้ว ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ประเทศเราคงไม่เป็นแบบนี้หรอกค่ะ คงจะก้าวเดินไปข้างหน้าแล้วก็เจริญมากกว่านี้ ไม่ย่ำอยู่กับที่ แปดถึงเก้า ปี ในปัญหาที่มันเดิมๆและไม่ได้รับการแก้ไขสักที ลองคิดตามดูนะอ่ะพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนหลายๆท่านนะคะ คือ อ๋อมก็คุ้นหน้าคุ้นตาพี่ๆหลายๆคนขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนหลายๆท่าน ลองคิดตามดูนะ อ่ะวันนี้วันที่เราตื่นมาในวันนี้วันที่หกกุมภาพันธ์ปีเนี้ย กับแปดปีที่ผ่านมา มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เอาไม่หลอกเลยนะ เอาแบบจริงๆพูดมาจากใจ คิดไว้ในใจก็ได้ แต่อ๋อมมีคำตอบให้ค่ะ ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาแปดปีจนถึงวันนี้ แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ มีอะไรคะ มีเพียงบางโครงการที่เดินต่อไปเท่านั้นเอง มันเป็นเพียงแค่บางโครงการเท่านั้นเองนะคะ อ๋อแต่มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ มีอีกหลายอย่างแล้วกันที่มันเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจแย่ ค่าแรงเท่าเดิม น้องๆนักศึกษา มองไม่เห็นอนาคต ผู้ใหญ่ไม่ฟังเด็ก อันนี้งงมากว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่ฟังเด็ก เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต้องฟังกัน เพราะว่าเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยใช่ไหม เมื่อกี้ขอย้อนไปอีกนิดนึง งงไหมคะว่าทำไมอ๋อมอยู่อ๋อมเลือกอยู่ฝั่งประชาธิปไตย แล้วอีกฝั่งหนึ่งคืออะไร ขอนิยามคำจำกัดความนิดนึงว่าอีกฝั่งคืออะไร จริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยมันจะต้องปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่หรอ แต่ทำไมมันแบ่งแยกกันแบบนี้